สวัสดีครับ รถจอดประมาณ สามถึงห้า ปี เจ้าของเองก็ไม่แน่ใจว่าจอดนานแค่ไหนนะครับ แต่เป็นรถใหม่ป้ายแดงผ่านมือช่างมาสามช่างนะครับ ก็ต้องจอดผ่านมาสามช่างก็ใช้ไม่ได้ก็จอดนะครับ จอด เมื่อวานนี้ให้เพื่อนนะครับ เจ้าของรถเป็นเพื่อนผมเองก็ยกมา ผมบอกยกมา ถ้าเป็นหัวฉีดไม่ไหว แต่ถ้าคาบูโอเคยกมา <laughs> ก็ยกมากันเป็นคาบูนะครับ เป็นสปาร์ค นาโนนะครับ เป็นสปาร์ค นาโน ตัวนี้เป็นคาบูเรเตอร์นะครับ เป็นคาบู ก็เอามาที่ผมก็มาช่วยกันรื้อกันถอด แล้วก็ผมทำให้ติดให้แล้ว แล้วก็ผมขี่อยู่ตอนนี้ วันนี้วันที่สองผมขี่อยู่ แต่เมื่อเช้าเนี้ยน้ำมันท่วม น้ำมันท่วม สาเหตุคร่าวๆนะครับ เขาบอกว่าขี่ไปแล้วก็ดับ ขี่ไปแล้วก็ดับนะครับ รอสักพักก็ขี่ได้แล้วก็ดับ แล้วก็จบเกมชีวิตไปเลย <laughs> ก็เลยจอดไว้ สามถึงห้า ปีนะครับ ไม่ชัวร์ เจ้าของรถก็ยังไม่ชัวร์ ก็เอามาที่ผมมันติดไปแล้วนะครับ อ่า มันเป็นสปาร์ค นาโนตัวเนี้ย มันเป็นคาร์บูเรเตอร์ แล้วก็มันจะมีระบบ ระบบเขาเรียกว่าระบบอะไรอ่ะ มันจะเหมือนตัวสามทางที่ใต้ถังอ่ะนะ มันจะเป็นตัวนั้นที่คอยจ่ายน้ำมันเพื่อ คือไม่ให้น้ำมันท่วม เอาง่ายๆ มันตัวเนี้ยมันจะไม่ให้น้ำมันท่วม มันมันจะอยู่ตรงนี้นะ ผมถอดออกไปแล้ว เขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่ตัวนั้นมันจะเป็นระบบผ้าปั๊ม มันจะใช้อากาศจากคาร์บูเรเตอร์ขึ้นไปดันผ้าปั๊มให้กระพือ แล้วก็จ่ายน้ำมันมาที่คาบูนะครับ อ่ารถลักษณะแบบนี้การทำงานแบบนี้เนี่ย มันจะอยู่ใน เค แอล เอ็กซ์ เค เอส อาร์ นะครับ ซึ่งของผมตอนนี้ เค เอส อาร์ มีปัญหานี้แหละ แล้วก็บอกให้แฟนเอารถไปให้ช่าง แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าพ่อบ้านบอกว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ ช่างไม่ทำให้ ช่างไม่ทำให้ครับ เพราะว่าเก่งกว่าช่าง ช่างคงคิดว่าเราเก่งกว่าช่าง แต่จริงๆผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะ ผม ผมแค่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากตรงนั้น แค่ไม่อยากให้ช่างไปเสียเวลาตรงนู้นตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ แต่เขาไม่ทำโอเค บอกแฟนว่าไม่ทำไม่เป็นไร ผมก็เลยโอนตังไปให้เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาโอกาสไปดาวใหม่ดีกว่า เค เอส อาร์ จอดไว้ตรงนั้นแหละ ถ้าเขาไม่ทำนะครับ ก็โอเค ว่ากันไปนะครับ คือเราไม่อยากให้เขาเสียเวลา เราเจาะจงประเด็นลงไป เพราะว่าเนี่ยระบบเนี้ย ระบบนี้มันจะมันมีมานานแล้วนะ ไอ้ที่ผมว่ามีมีปั๊มเนี่ยตรงเนี้ยมันมีมานานแล้วเป็นผ้าปั๊มกระพือ มันมีตั้งแต่ใน อาร์ ซี นะครับ Suzuki อาร์ ซี มีอยู่ใน เค เอส อาร์ เค แอล เอ็กซ์ มีอยู่ในเอ่อ อ่า Kawasaki Neon นะครับ ซึ่งเป็นรถยุค เก้าสิบ นะ Neon อาร์ ซี เก้าสิบ Neon เก้าสิบ เนี่ย มันมีมานานแล้วระบบนี้ แล้วมันก็มามีใน Suzuki Kantana นะครับ แล้วมันก็จะมีใน Smash นะครับ แล้วมันก็จะมีในนี่แหละครับ ซึ่งมันกลับมามีในระบบเนี้ย มันกลับมามี ยุคที่เขาค่าแรงแพงแล้วเขาย้ายไป ย้ายไปประกอบรถที่ต่างประเทศนะครับก็จะมีระบบนี้เข้ามาระบบนี้จะทำให้ไม่เกิดน้ำมันท่วมนะครับไม่เกิดระบบน้ำมันท่วม อ่าระบบเนี้ยเมื่อก่อนไม่เคยมีปัญหาใน อาร์ ซี จะน้อยมากที่จะเจอปัญหานี้ใน อาร์ ซี ในอ่า นีออนเนี่ยเจอน้อยมากเพราะว่าในความเข้าใจผมนะผมเชื่อว่าสมัยก่อนมันเป็นปริโตมันเป็นปริโตเป็นน้ำมันใต้ดินนะครับอ่าแต่ตอนนี้มันเป็นแก๊สโซนะครับแก๊สโซเนี่ย ผมว่ามันมีผลกับผ้าปั๊มทำให้ผ้าปั๊มแข็งผ้าปั๊มตายนะครับอันนี้ความเข้าใจความคิดผมนะผมมโนไปเองก็ว่ากันไปแต่หลักๆอยากจะบอกให้รู้ว่ามันมีตัวนี้นะครับทีนี้รถคันนี้มันใหม่ซื้อมาได้ปีเดียวแล้วก็มีปัญหานะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ไม่ได้ใช้เลยฉะนั้นปัญหาเนี่ยไอ้เล่าให้ฟังก่อนปัญหาก็คือพ่อแกเอาน้ำมันที่เขาผสมไว้คอยตัดหญ้าเนี่ยใส่แกลลอนไว้เนี่ยจะเอาไปตัดหญ้า แกเอามาใส่ใส่แล้วก็เกิดอาการนี้ขึ้นนะครับเกิดอาการนี้ขึ้นเพราะมันอยู่บ้านนอกมันหาน้ำมันยากไม่ได้เติมไม่ได้ซื้อมาไว้อย่างนั้นนะฮะก็เกิดปัญหานี้ขึ้นผมก็มาหาปัญหาเจอเจอแล้วทีเนี้ยทำไมถึงผ่านมือช่างมาสามช่างแล้วใช้ไม่ได้เพราะว่ารถมันใหม่ นะครับถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่าเขามองว่ารถมันใหม่ พอรถมันใหม่แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ถอดเปลือกออกดูนะครับแล้วเขาก็ลืมนึกถึงระบบตัวนี้ไปเพราะมันใหม่ไงมันใหม่นะเขาไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาเขาก็ไม่มั่วอยู่กับระบบไฟไอ้พวกคอยหัวเทียนหัวเทียนคาร์บูเรเตอร์พวกเนี้ยเพราะน้ำมันในถ้วยมันไม่มีไงน้ำมันในคาบูมันไม่มีเขาก็ล้าง ล้างล้างแล้วเขาก็ใส่ใส่แล้วก็มันขี่ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยระบบน้ำมันระบบแรงดันเนี่ยมันไปเปิดผ้าปั๊มไม่ได้มันไปกระพือผ้าปั๊มไม่ได้เพราะผ้าปั๊มแข็งมันก็ไม่จ่ายน้ำมันไปคาบูน้ำมันในคาบูก็ไม่มีนะครับพอน้ำมันคาบูไม่มีอ่ารถมันก็สตาร์ทไม่ติดช่างก็เข้าใจว่าคาบูตันเขาก็ล้างมันก็ใช้ไม่ได้ครับมันก็ใช้ไม่ได้ก็มาจอดทิ้งไว้นะครับนี่แหละครับปัญหามันแล้วก็ผมอยากจะบอกว่ารถใหม่ ก็ไม่ไม่สำคัญครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันมีปัญหาเมื่อก่อนนีออน อาร์ ซี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้นะน้อยนะน้อยไม่ใช่ไม่น้อยมากแต่ตอนเนี้ย อ่า เค เอส อาร์ ผมก็มีปัญหานี้แล้วนะครับ เค เอส อาร์ ผมมีแล้วก็อ่า อ่าถ้าจำไม่ผิดอ่าผมเคยทำ เค แอล เอ็กซ์ มันก็มีปัญหานี้แล้วผมก็ ทำให้เป็นคาบู เอ็น เอส อาร์ ไปเลยใครจำได้ดูดูคลิปผมนะฉะนั้นอยากจะบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องรถใช้งานได้ไม่ได้เท่าไหร่หรอกไม่อยากเน้นอยากเน้นให้ดูตรงนี้ฮะดูใต้ถังแล้วก็ อย่าไว้ใจมันครับรถใหม่ก็ควรจะเปิดเปลือกออกมาดูว่ามันมีระบบนี้ไหมอ่าจริงๆไม่เปิดก็ได้นะครับไม่เปิดระบบนี้ก็ได้ผมอยากให้สังเกตตรงนี้นะครับ ไม่เปิดเปลือกก็ได้ผมอยากให้สังเกตที่คอคาบูเขาจะมีรูสายอะไรเยอะแยะเนี่ย พอมีอย่างนี้แล้วเนี่ยให้นึกถึงเลยว่ามันมีระบบนี้นะครับ มันมีระบบนี้แต่ถ้าเป็น ยามาฮ่าสปาร์ค นาโนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีระบบนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ให้ดูคอคาบูว่าเป็นอย่างนี้เว้ยเป็นแบบนี้ก็ต้องรื้อหาไอ้ตัวนี้แหละ แล้วก็วิธีการแก้ไขก็คือต่อตรงต่อน้ำมันตรงจากถังลงคาบูเรเตอร์เลยนะครับ แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ แต่มันจะท่วมนะ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันจะท่วมถ้าคุณจอดไว้อย่างของผมคันนี้เมื่อคืนเนี้ย ผมขี่ทั้งวันเลยเมื่อวานเนี้ยแล้วก็เมื่อคืนมาจอดไว้ก็เกิดอาการน้ำมันท่วมก็แค่ถอดสายน้ำมันออก แล้วก็ drain น้ำมันทิ้งจากคาบูเรเตอร์เอาหัวเทียนมาขัดสตาร์ททีเดียวก็ติดครับ หลักๆนะครับ ให้นึกถึงตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมเสียใจมากเมื่อคืนนี้ผมนอนไม่หลับเลยเพราะว่าผมคิดว่าผมทำซูซูกิคานตาน่าทำสแมัชเนี่ยผมลืมนึกถึงตรงนี้ไม่เคยให้ไม่ใช่ไม่เคยให้นะเคยเล่าให้ฟังแต่ไม่ได้ไม่ได้เจาะลึกในรายละเอียดตรงนี้มากนะครับ คลิปนี้เสียตังค์เสียเวลาดูผมหน่อยนะผมต้องขอโทษด้วยผมอยากเล่าให้ฟังจริงๆเพราะว่า ตอนเนี้ยรถรถที่เป็นคาบูเริ่มเริ่มมีอาการแล้วนะครับก็คือพวกเนี้ยระบบเนี้ยเริ่มมีอาการตั้งแต่สแมัชตั้งแต่สปาร์กอะไรพวกเนี้ย ที่ใช้ระบบเนี้ยก็จะมีปัญหาเพราะบ้านเรามันเป็นอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เบนซินนะครับมันเป็นมันเป็นแก๊สโซนะอ่ะประมาณนี้นะครับเล่าให้ฟังใครติดใจสงสัยตรงไหนก็สอบถามมาครับสอบถามมาตอบได้ตอบครับยินดีตอบทุกคำถามครับแล้วก็ขอบคุณที่ยังรับชมขอบคุณที่ติดตามครับอ่านี่มันล่อเข้าไปสามเทคแล้วนะ เอ็มร้อยขวดนึงน่าจะไม่พอขอบคุณครับสวัสดีครับ